สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาไปปลูกพะยุงไหหลำนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ไม้สวยด้วย เนื้อสวยมากเลยนะคะ วิธีการปลูกก็ง่ายๆมากเลยค่ะ เราก็ใช้ อัน โดยการแค่ ขุด นะคะ ขุดลงไปเลยค่ะ ขุดไปลึกๆ ขุดถ้าต้นใหญ่ก็ขุดหลุมใหญ่หน่อยนะคะ <coughs> แต่ถ้าต้นเล็กก็ขุดหลุมเล็กค่ะ เสร็จแล้วก็ขุดไปค่ะ ออกกำลังกายนะคะ ช่วงเช้า เสร็จแล้วก็ฉีกถุงเลยค่ะ ไม่ต้องเรื่องมากเลยปลูกไม้ป่า เสร็จแล้วเอาดึงถุงออก เอารากใส่ลงไปในหลุมเลยนะคะ เอาต้นไม้ใส่ลงไปในหลุมเลยค่ะ เสร็จแล้ว ก็ใช้ดินกลบเลยค่ะ กลบแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบไปให้